สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับฟุตบอลเจลีกนะฮะ คู่ระหว่างเซเรโซโอซาก้าพบกับคาชิวะแอนท์เลอร์นะครับผม เวลาบ่ายสองของประเทศไทยนะครับผม ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาห้าครั้งนะครับ เป็นเซเรโซโอซาก้า ชนะสองนะครับ คาชิวะแอนท์เลอร์ชนะสองเสมอกันหนึ่งครั้งนะครับผม ห้านัดล่าสุดของเรโซโอซาก้านะครับ แพ้ห้านัดติดเลยนะครับผม แพ้ห้านัดติด ส่วนห้านัดล่าสุดของคาชิวะ แอตเลอร์คาชิมะแอนท์เลอร์นะครับผม ชนะ ชนะสามนะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะครับผม สองทีมนี้ผมมองว่าคาชิมะแอนท์เลอร์ ฟอร์มค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับผมเชียร์ไปทางคาชิมะแอนท์เลอร์นะครับ